ยังอยู่เลย ว่าแล้วป.5 ก็มาจ้าตบมือได้แล้ว ปิวสวัย ล้อสายลมเลยจ้าเอ้าป.6 มาเลยจ้า
นางงามในสายลมนะนางงามในสายลม
ขอเสียงตบมือหน่อยแล้วป.6 อยู่ไหนเอ่ย อ้าวม.1 ตามมาติดๆจ้า กองเชียร์ม.1 ยังอยู่ไหมขอเสียงหน่อยแล้ว ให้เวลาท่านเดินสักครู่นะคะ
ชุดนี้นี่เป็นเลิศนะคุณแอนนะ
ใช่
ในเรื่องของความเหมือนนี่นะยอมเลยยอมเลย
ต้องให้เขาเลยนะ
นะต้องให้เขาเลยนะชุดนี้นะ
อ้าวม.2 มาแล้วขอเสียงม.2 หน่อยเร็ว เอาชัดๆลั่นๆไปเลยจ้า
เดี๋ยวจบการเดินแบบนี่ งานอาคารสถานที่ต้องไปเช็คนะว่าสแลนหายไปเยอะหรือเปล่า
ไปตรวจเอานะคะ อ้าวม.3 อยู่ไหมเอ่ยขอเสียงหน่อยเลย ผมก็เป็นพระเอกสิ
โอ้ โห
อ้าวมีไหว้ครูแน่นอน
มีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ้าวลอยกระทงนะจ๊ะลอยกระทง ซาตานก็มีใจอยากลอยกระทงเหมือนกัน ไปไปโอ้ แอนโชว์สักนิดเอากระพือปีกสักหน่อย เอาไปยาวๆเลยเอา เอากระทงคืนนะจ๊ะไหว้แล้วก็คืนนะจ๊ะ ขอเสียงตบมือให้กับทุกหมายเลขเลย
ท่านคณะกรรมการบอกเดี๋ยวให้ทุกหมายเลขเดินมาอยู่ที่เวทีตรงนี้จะได้เห็นใกล้ๆมาเลยลูกเดินมา
ขอกระ ตัวเล็กมาลูกมา
เลยมาตรงนี้กรรมการอยากเห็นในระยะใกล้ๆ
เดินยาวๆมาเลยเดินยาวๆมาเลยจ้า
เดี๋ยวจะเป็นรอบของการตอบคำถามมานี่เลยลูก
โหต้องเป็นจังหวะนะ กองเชียร์พร้อมหรือยังคะ ขอเสียงกรี๊ดกองเชียร์หน่อยเร็ว ฮัลโหล test อ่ะกองเชียร์ยังอยู่ไหมจ๊ะ ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆหน่อยเร็ว รู้สึกว่ายังอยู่หน่อย
รอบนี้เป็นรอบของการตอบคำถาม
ทำไมอยู่สูงกัน
นะการประกวดของเราจะแบ่งเป็นป .1 ถึงป .3 นี่นะหนึ่งระดับชั้น
ค่ะ
นะป .4 ถึงป .6 1ระดับชั้น
และ
มัธยมม .1 ถึงม .3 1ช่วงชั้น
อีก
นะเวลาตอบคำถามก็จะแข่งกัน
ค่ะ
นะในระดับชั้นแต่ละระดับชั้นนะ สำหรับนะการตอบคำถามจะได้รับคำถามจากท่านคณะกรรมการ นะคนละหนึ่งคำถาม นะว่า จะถามว่าอะไร
ยังไง
จะถามว่าอะไร
จะถามว่าอะไรแล้วเราต้องคิดคำตอบนะเดี๋ยวนั้น
นะ เดี๋ยวนั้นนะฝึกไหวพริบปฏิภาณ นะในเวลานั้นเดี๋ยวนั้น นะดูซิจะตอบได้หรือไม่ได้เอาทั้งหมดนั่งหลังตรง นะนั่งหลังตรงคอยฟังดูซิ
นี้นั่ง
นั่งอยู่ข้างๆกัน
ไม่กล้าหันหน้ามองครูดวงนภาเลยตอนนี้ เพราะว่ากลัวแล้วกลัวถูกขย้ำคอ อ่ะหนูถามผู้ถามหนูนะลูกว่ากระทงหนูที่ทำเนี้ยหนูเอาไปลอยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วเวลาหนูเราไปลอยแล้ว แล้วทีนี้มันเป็นยังไงคะมันย่อยสลายไหม
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วหนูจะทำยังไงล่ะคะลอยแล้วมันก็ต้องอยู่ในน้ำไปจมน้ำอยู่หนูจะทำยังไงลูก หนูทำไงคะ บอกครูได้ไหมเอ่ยหนูตอบถูกว่ามันย่อยสลายไม่ได้ทีนี้ถ้าเวลาเราลอยแล้วหนูจะไปลอยในทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมลูก เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บได้ เราก็อาจจะไปลอยในตุ่มในโอ่งหน้าบ้านเราแล้วเราเก็บขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันเป็น อะไรคะ
ขยะ
ค่ะเก่งมากค่ะเพื่อไม่ให้เป็นขยะนะคะ
เก่งมาก
ค่ะ
ค่ะเรียบร้อยนะคะหมายเลขหนึ่งขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยเร็
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขหนึ่งครับ
ว มากเลยนะคะตอบคำถามโอ้โห
ตอบคำถามน่ารักนะ
ถือไว้ก็ได้นะลูกถ้าหนูถือได้หนูถือไว้ก็ได้นะคะ
อาถามมาเบอร์หมายเลข2ของเรา อันนี้ครูจิดาภาส่งเข้าประกวดขอคำถามจากคณะกรรมการครับ
ค่ะสำหรับคำถามจากครูนะคะ หนูทำกระทงจากกระบะไข่ใช่ไหมคะ หนูคิดว่าการที่หนูเอากระบะไก่กระบะไข่ การที่เอากระบะไข่มาทำแม
ง่วงนอนนิดหน่อย
่ไก่จะโกรธไหมลูก
น่าจะไม่บ่น
เพราะอะไรอะคะ โกรธไหมคะ
ไม่
ไม่โกรธเพราะอะไรแม่ไก่ถึงไม่โกรธคะ
หนูอยู่ต้มอยู่ในหม้อไปแล้ว
เพราะอะไรลูก
หนู
อ้าว ฆ่าไปแล้วเหรอลูกแล้วอยู่ไหนลูกตัว
กินแล้วค่ะ
กินไปแล้ว
กินแล้วเรียบร้อยด้วยนะ
โอเคค่ะ
มีคำถามเดียวใช่ไหม
อ่า
คำถามเดียวขอเสียงปรบมือให้หมายเลข 2
หมายเลข 2ผ่านไปตอนนี้ไก่
นะหยิบกระทงขึ้น
ได้อยู่ในกระเพาะของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อไปป.3 นะโดยคุณครูปานเทพและคุณครูภารดีก้าวเท้ามาลูกหนึ่งก้าวหนุ่มหล่อของเราไม่ต้องตื่นเต้นนะไม่ต้องตื่นเต้นมองไปที่กรรมการมองไปที่กรรมการเห็นกรรมการคนกลางไหม
ส่งเข้าประกวด ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
พร้อมหรือยังคะ
เห็นไหมลูก
อุ้ย
บอกว่าพร้อมแล้วครับ
ค่ะ สำหรับครูนะคะ สำหรับคำถามของคุณครูนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตสักนิดนึง
เขาจะพูดจบเขา
ค่ะ
ไปนอนก่อนแล้วกัน
เนี่ย
เดี๋ยวจะไม่เข้ากับคอนเซปต์
อ๋ออาจารย์เชิญเลยจ้า
ค่ะถามนะคะ
รักษาคอนเซปต์ด้วยชีวิต
กระทงวันนี้นะคะหนูทำมาจากลอตเตอรี่ใช่ไหมลูก แล้วมันมีวัสดุอย่างอื่นอีกไหมคะที่สามารถจะนำมาทำกระทงได้
ยังไง
ตอบหรือยังคะ ได้ไหมคะลูก มีอะไรบ้างคะเช่น
ลอตเตอรี่
อะไรอีกลูก
กระดาษสี
กระดาษสีอะไรอีกคะ
กล่องกระดาษ
กล่องกระดาษหมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับ
เอามีแค่นี้เหรอคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยจ้า หมายเลข3ของเรานะคะนะ อาจจะหลอนสักนิดนึงนะคะอันนี้ <laughs> หมายเลขถัดมาเลยจ้า
นะ อันนี้เป็นช่วงชั้นหนึ่งนะระดับชั้นป
ข้ามมาอีกหนึ่งช่วงชั้นละ
.4 ถึงป
ป .6
.6 นะอีกหนึ่งช่วงชั้นหนึ่ง ก้าวเท้าออกมาลูกก้าวเท้าออกมา สวยงามขอเชิญคำถามจากท่านคณะกรรมการ ดูวังเวงมากเลยนะ
ยังหลอนไม่หยุดนะตอนนี้
โลโลคอนเซ็ปต์ก็คือว่าแต่งเป็น ถ้าให้หนูเลือก แบบไหน ผีอะไรคะ ผีมีหลายชนิดไหมคะหลายแบบไหมคะ
อยากเป็นผีแบบไหนตอบได้เลย
หนูอยากเป็นผีแบบไหนถ้ามันมีเวลากูดูแล้วอาจจะไม่มีเวลา แต่ถ้าเขาให้คิดว่าให้หนูแต่งเป็นผีหนูอยากเป็นผีแบบไหนผีอะไร
ตานี
ทำไมเป็นผีตานีคะ
หนูชอบต้นกล้วยค่ะ
เอาเหรอคะ
ไอดอลคือครูดวงนภานะ
แสดงว่าเห็นครูดวงนภาทำไมหนูถึงชอบต้นกล้วย
ก็หนูทำเกษตร
อ๋อทำเกษตร แล้วมัน
บอกครูได้ไหม บ้านหนูปลูกต้นกล้วยค่ะ
ปลูกต้นกล้วยแสดงว่ากลางคืนหนูไปอยู่ใต้ต้นกล้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เพราะว่าผีตานีส่วนใหญ่จะออกตอนไหนลูก
กลางคืนค่ะ
แล้วหนูเคยเห็นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเห็นถ้าหนูให้หนูแต่งหนูแต่งยังไง เป็นยังไงคะผีตานีบอกครูได้ไหมลักษณะของผีตานีเป็นยังไง
ตอบไปเลยลูกตอบ
คิดไม่ออก
ไปเลยลูก
ผีตานีตานีหนูบอกว่ามาจากต้นกล้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะของผีตานีจะต้องเป็นชุดเป็นแบบไหน
ค่ะ ชุดสีเขียวค่ะ
ชุดสีเขียวๆอ่ะข้างครูมีไหม
มีค่ะ
มีข้างมีอยู่ตนหนึ่งผีไม่ได้เรียกเป็นคนนะคะ เรียกเป็นตน เนี่ยก็แสดงเหมือนต้องเป็นลักษณะคล้ายกับครูดวงนภาหนูชอบเหรอลูก
<laughs> เป็นการยกตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะ
ผีตานีสวยนะคะ เคยดูในหนังไหม
เคยค่ะ
สวยไหมผีตานี
สวยค่ะ
แสดงว่าครูแดงนี่ตอนนี้สวยสุดแล้วใช่ไหมลูก
มั้งคะ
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 มีความ
ขอบคุณค่ะ
มีความมั้งคะนะคะเอาขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
ขอเสียงปรบมือหน่อย
นะตัวอย่างที่ดีนะคะคุณดวงนภาเนี่ยนะคะ หมายเลขถัดมาจ้าเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับป .5 ใช่ไหมคะครูมีคำถามค่ะถามว่าเพลงที่ชื่อว่าเพลงปูนิปิปิ ครูอยากให้หนูโชว์ให้ดูได้ไหมคะ
อยากให้โชว์หนีบปีปีหน่อยจ้า
ได้ไหมคะ
หรือต้องการคน
ขอเพลงขอเพลงด้วย
ต้องการเพื่อนครูรังสรรค์
ขอไมค์มาเดี๋ยวกูถือไมค์ จัดไปใครอยากดูปูหนีปีโดยผู้เข้าประกวด
ร้อง
ห้องของคุณครูสุขจิตใครอยากดูปรบมือให้น้องหน่อย
อ้าวมิวสิกมาจ้า รอท่อนฮุกสักครู่ <laughs> ก่อนจะหนีบหนูมองไม่เห็น ต้องทำไงลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องไปเต้นให้ดูที่หลังลูก
เดี๋ยวไปดูทีหลังเนาะ
มองเห็นนะนี่เขาพริ้วสวัยเลยนะหมวกเขานี่นะ นี่เขาเรียกชุดอะไรเป็นครูแอนเนี่ยเรียกชุดเป็นแบบประมาณแม่มดใช่ไหมอย่างนี้
เขาจะ ใช่ค่ะเป็นแม่มดขี่ไม้กวาดอยู่บนฟ้าค่ะ
อ๋อ
วันนี้น่าจอดไม้กวาดไว้ทางด้านหลัง
ไว้ด้านหลัง
ระวังเขาหายนะคะเนี่ยใช่
อ๋อเหรอ ทุกทีก็จะขี่บนฟ้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ปีกเปิดไม่ต้องมีขี่ไม้กวาดแล้วค่ะ ปูพร้อมหนีบแล้วค่ะ <laughs> พร้อมหนีบหรือยังคะ
ครูแอนรู้ไหมความหมายเพลงนี้
พร้อม
พอจะทราบไหม
พอจะทราบค่ะ
งั้นให้ ถามป .5 ก่อนนะคะเนื้อเพลงเนื้อหาเพลงอะค่ะที่บอกว่าปูนิวิปิมันหมายถึงอะไรคะ
หนูรู้ไหมลูก มันคืออะไร
ปูมันหนีบปี
อีปีคืออะไรลูก ปีคืออะไรคะ ทำไมต้องหนีบด้วยลูก หนีบตรงไหนนะลูก
คือมันคืออีปีเนี่ยมันคือคนชื่อคนหรือมันคือชื่ออะไรคะ
อ๋อ
ชื่อคน
เขาคือชื่อคน
อ๋อ
เขาชื่อ
ปูคือปูหนีบคนที่ชื่อ
อีปี
ชื่อปินะคนชื่อปิ อีปิไง
เขาชื่อ
เออ
ความจริงแล้วก็ชื่อ
ไปหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา เอาสามครั้ง
รีบรีบจะไปแล้ว
เอาอีกครั้งหนึ่งลูกอีกครั้งหนึ่ง
ขออีกรอบ
กล้วยตานี ไปหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา เอา
พูดหลายครั้งเดี๋ยวไม่รู้หิ้วอะไรนะ
อีกสองครั้ง ได้แล้วได้แล้วอีกสองครั้ง อีกครั้งหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วกันนี้เร็วเร็วเร็ว
เอายาดมให้คุณแดงด้วยค่ะจะไปแล้ว
ผมไม่รู้หิ้วอะไร
ขอบคุณค่ะ
ตบมือจ้า
มีคำถามอีกไหมครับกรรมการของป .6 มีไหม ไม่มีนะต่อไปเป็นระดับมัธยมศึกษา นะระดับมัธยมนะระดับชั้นม .1 นะหนูออกมาลูกเบอร์แต่ถือยากนิดหนึ่งเพราะมีวัดตาสังแล้วเรียบร้อยนะ
โอเคนะลงมานะ
ฟังนะคะ
เชิญคำถามจากกรรมการ
ครูถามความรู้สึกนะคะที่หนูแต่งเป็นชุดเป็นผีแบบเนี้ยหนูมีความรู้สึกอย่างไร
ชัดเจน
ชอบไหมลูก อ้าวแล้วทำไมหนูแต่งชุดนี้
ถูกบังคับ
หนูอยากแต่งเองเหรอ เป็นผีอะไร เป็นผีอะไรลูก อะไรนะ
โพคอง
โพคองแปลว่าอะไรอะลูก อ้าว เป็นผีภาคไหน
อินโดนีเซียค่ะ
อ๋ออินโดนีเซียผีโพคอง แล้วมัตตาสังหนูจะเอาลงไหม มัตตาสังเรียบร้อยเดี๋ยวคุณจะหาลงให้เอาไหมลูกเอาลงเย็นลงอะไรมีเอาเปล่า โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ม.1 ของเราผีอะไรนะครูแอนนะผีโพ
คอง
โพคอง
เป็นอินเดีย
นะตอนแรกนึกว่าผีคิงคองนะ
อันนั้นไม่ใช่
ม.2
ม.2
ม.2 9มา1 9ซิเมา เชิญคุณครูดวงนภา
ค่ะครูไม่มีคำถามค่ะ แต่ครูอยากให้หนูทำวันนี้มันเป็นวันฮาโลวีนเนาะ ทำหน้าผีที่คิดว่าตัวเอง เพื่อนๆเนี่ยกลัวที่สุดอะวันนี้ ทำหน้าผีที่เขากลัวกันที่สุดอะ
ได้ เอาไม้มาคุณถือไม้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะหน้าผีอ่ะ
ทำหน้าผีที่น่ากลัวที่สุด
น้องมองเห็นไหมลูก
เริ่มเลยลูกเริ่มเลย
อย่าเพิ่งเริ่มเดี๋ยว เริ่มแล้วเหรอน่ะ
เริ่มเลยลูกเริ่มเลย
ผีตาเหลือกเลย
น้องไม่รู้จะกลัวหรือจะหาเลย
เอาเหลือกแล้วเหลือกแล้วเหลือกอีกเหลือกอีกเหลือกเหลือก
ไปอีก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 
เหลือกอีกไปไปกลับไปเลย
ไป อีกนิดนึง
ไปให้ตาถลนออกมาเดี๋ยวควักเข้าไปใหม่
โอเคให้ผ่านไปก่อน <laughs> โอเคขอเสียงตบมือ
แค่นี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะให้กับม.2
จ้า
ของเราได้ข่าวว่าทำกันข้ามปีกันทีเดียวเชียวแหละ
อ่า
นะชุดนี้นะอ้าวม.3 นะลูกชาวนา นะ <laughs> เอาเชิญคำถามจากกรรมการ
ค่ะคำถามสำหรับม.3 นะคะครูจะถามว่าหนูมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่า เสียตัววันคืนลอยกระทง เสียตัวคืนลอยกระทง
อาจจะง่วงอาจจะง่วง
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
ทำไมเห็นด้วย
เพราะ
เพราะเราก็
เพราะผู้ชายมันได้ครับผู้หญิงมันเสีย
แค่นี้ คิดแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คิดแล้ว
ครับผม
แล้วได้เสียตัวไหมลูก
ผมยังซิงครับ
เราไม่ได้เสียเนาะ <laughs> โอเคขอเสียงตบมือจ้า
โอเค
และขอเสียงตบมือดังๆให้กับทุกหมายเลขเลยจ้า การตอบคำถามครั้งนี้นะคะนะเป็นไปอย่างสนุกสนาน
ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะเป็นส่วนหนึ่งในคะแนน
ค่ะเป็นการ
ของการตัดสินจากคณะกรรมการ
ใช่
เดี๋ยวเชิญผู้เข้าแข่งขันไปพักนะไปพักก่อนนะคุณแอนนะ
เดี๋ยวเดิน
หมายเลขหนึ่งมาทางนี้ลูกมา ดู
โอเค
ไปพักพี่เลี้ยงมารับหน่อย สภานักเรียนไปรับหน่อยลูกผู้เข้าแข่งขันไปพักนะไปพักก่อนนะแล้วเราจะมีขั้นรายการอีกหนึ่งช่วง
ให้ไปพักผ่อนสักครู่ ยังไงคะขั้นยังไง
นะเป็นขั้นรายการช่วงนี้